ทำไมชาไทยถึงเป็นสีส้ม สีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของชาไทยไม่ได้มาจากสีผสมอาหาร แต่มาจากส่วนผสมหลักคือ ขึ้นใบชาแดงอัสสัม Assam tea ซึ่งมีสีเข้มเมื่อนำมาผสมกับนมข้นหวานและนมระเหย จึงเกิดเป็นสีส้มที่น่าดึงดูด กระบวนการชงชาไทยแบบดั้งเดิมก็มีส่วนสำคัญในการทำให้เกิดสีส้ม เริ่มจากการชงชาแดงอัสสัมด้วยน้ำร้อนจัด กรองกากชาออก และจึงเติมส่วนผสมของนมลงไป คนให้เข้ากันจนได้สีส้มที่ต้องการ นอกจากชาแดงอัสสัมแล้ว อาจมีการเติมสีผสมอาหารเล็กน้อย เพื่อให้ได้สีส้มที่เข้มข้นและสม่ำเสมอ แต่โดยทั่วไปแล้วสีของชาไทยมาจากธรรมชาติของใบชาเป็นหลัก ที่ชนิดของนมที่ใช้มีผลต่อสีของชาไทยเช่นกัน นมข้นหวานและมะเหจะทำให้ชาไทยมีสีส้มที่เข้มข้นและหวานมัน ในขณะที่นมสดอาจทำให้สีชาอ่อนลง ความนิยมของชาไทยทำให้เกิดสูตรและวิธีการชงที่หลากหลาย แต่ไม่ว่าสูตรไหน สีส้มก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ชาไทยแตกต่างและเป็นที่จดจำของผู้คนทั่วโลก